ครับสวัสดีครับน้องแต้วครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต้วสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่
ครับ
เข้ามารับชมหรือว่าไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เนาะค่ะมื้อนี้น้องแต้วแล้วก็แม่ร่างพ่อปู่อุดมได้มาตามคำอ่าตามคำสัญญาเนาะค่ะว่าถ้าตัวเลขแต้วเขาเนาะค่ะสามอ่าสามตัวตรงหรือว่าสองตัวตรง
อ่ะเรื่อง
บ่ว่าสิเป็นเลขพ่อปู่หลวงอุดมบ่ว่าสิเป็นเลขของแต้วเองเนาะค่ะ อ่าแต้วสินำสร้างอ่ามาถวายเนาะค่ะ แล้วก็กองยาวเนาะค่ะ ก็เป็นตามที่อ่าแต้วกับแม่ร่างปู่อุดมเนาะค่ะได้บนไว้อีหลีเนาะค่ะก็มื้อนี้ก็ได้มาแก้บนแล้วเนาะค่ะก็มื้อนี้แต้วก็ดีใจเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่อ่ามากันหลายอีหลีค่ะมื้อนี้แน่นเลยมื้อนี้หลายแล้วก็แน่นแน่นอีหลีแต่ก็บ่เป็นใจก็เฉพาะฝนนี่ล่ะเนาะ
ฝนก็ตกเนาะมื้อนี้เนาะน้องแต้วเนาะ
จ้าฝนก็ตกฝนบ่เป็นใจ จ้าส่วนตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขผู้อุดมของเฮาเพิ่นก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะค่ะเนาะตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะอ่าจังตัวเลขของน้องแต้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะอ่าแต้วมื้อนั้นเนาะค่ะก่อนสิมาอ่าศาลหลักกิโลของเฮาเนาะค่ะก่อนแต้วสิเดินทางมาแต้วก็ได้จับปิงปองเนาะค่ะจับปิงปองเสี่ยงทายอยู่อ่าอ่าบ้านแม่ร่างผู้อุดมของเฮาเนาะค่ะหรือว่าบ้านของแต้วเองเนาะค่ะได้ห้าเก้าเจ็ดแล้วก็แปดเก้าเนาะค่ะอาแต้วก็บอกว่าแต้วบ่ทันได้ปล่อยก็ถือว่าให้เป็นประเทศเพื่อนบ้านไว้เนาะค่ะมื้อนั้นให้เอาไปเสี่ยงเบิ่งก็ออกอีหลีก็ดีใจนำเด้อค่ะ ดีใจนำ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เพิ่นมีโชคมีลาภเนาะค่ะ
อันนั้นอันนั้นแอดมินเนาะอยากให้น้องแต้วจับให้มื้อนั้นเนาะที่ไปบ้านน้องแต้วก็เลย
จ้า จ้าแม่นค่ะ
น้องแต้วก็เลยจับปิงปองให้
แม่นค่ะ
ไปเพื่อนบ้านก่อน
ค่ะ เอาไปเป็นประเทศเพื่อนบ้านก่อนก็แตกอีหลีเนาะค่ะ
ครับก็เขาเขาเล่าเขาอีหลี
เขาเขาอีหลีเขาเลขเล่า
แต้วเวลาสอบถามหน่อยตอนนั้นได้ประมาณกี่หลักบอกได้ไหมประมาณกี่หลัก
ส่วน
งวดนี้บ่ค่ะ
ที่ที่ผ่านมา
อ่าแปลว่าถูกนี่บ่
ใช่
ก็ระบุบ่ได้เลย
ไม่ได้เลย <laughs> หลายหลักเลยเหรอครับ
บอกไม่ได้เอ้า
บอกไม่ได้
สรุปง่ายๆเพิ่นบ่อยากบอก
จ้ะ หลายหลักมาก
<laughs> ได้หน่อยได้หลายกะ
ได้วันละเยอะจริง
จ้ะ
อ่า
ได้ได้จนเว้าเว้าบ่ได้พุ่นล่ะ จ้ะ
เออ
ได้จนแบบว่าจนเว้าว่าเจ้าของได้ย่างหาซื้อที่พุ่นล่ะ
อืม
สำหรับแบบพวกหมู่แบบเพิ่นมักดราม่าผู้เพิ่นมักเว้ามักว่าเนาะค่ะเนาะเฮาก็บอกแล้วว่าตัวตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะ
อืม
ให้เป็นแค่แนวทางผิดหรือถูกเฮาก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ แต่เฮาก็บ่สามารถที่เฮาจะไปห้ามได้ แต่บางคนบ่มักเฮาก็หลาย บางคนก็บอกว่าอ่า
แนวทาง
บอกหวยไม่ถูกแล้วยังมามาบอกอีกว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าตัวแต้วเองกับแม่ร่างเนาะค่ะแต้วบ่ซีเรียสเพราะว่าก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี หลายๆท่านได้เห็นเนาะค่ะว่า ถึงแม้ตัวเลขแต้วสิเข้าหรือบ่เข้าเนาะค่ะก็ยังมีแม่ร่างผู้อุดมเนาะค่ะก็ถือว่าแต้วก็ซ้ำว่าเข้าเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อนั้นแต้วก็มาปล่อยเนาะค่ะก็คือเก้าสามกับเจ็ดสามเนาะค่ะก็คือเข้าอยู่เนาะค่ะ อ่าสำหรับอ่าผู้เพิ่นเอาไปซื้อก่อนแหมสำหรับโอ้ยพอดีเลย
เข้า สามเจ็ด โอ้มีแห้งหูได้บาเนี่ยเพิ่นดับเคียงอันนั้นบาดนี้เอาบาดนี้น้องแต้วเว้า
บ่ต้องทอน จ้าเอาบอกเต็มที่เลยเนาะบัด
เอา
เสียงเริ่มชัดแล้วนะ
จ้าเสียงชัดขึ้นแล้วเนาะ
สองพันกว่าคนดูอยู่
อ่าแต้วก็ดีใจค่ะ ดีใจที่มี เอฟ ซี เนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นมาร่วมพิธีหลายค่ะ เป็นพันๆเนาะค่ะแต้วดีใจที่ว่ามีคนฮักแต้วแล้วก็แม่ร่างพ่อปู่อุดมของเฮาเนาะค่ะ ถือว่าอาจจะมีบางส่วนที่ว่าบ่มักเฮาหรือว่าซังเฮาก็บ่เป็นหยังเพิ่นยิ่งซังนั่นล่ะค่ะ ยิ่งดัง
ใช่ใช่ถูกต้อง
<laughs> ยิ่ง ยิ่งดราม่ายิ่งดังค่ะ
ติดตามไว้เด้อทุกคน
<laughs> ขอบคุณเนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับการดราม่าขอบคุณสำหรับการการด่าการการว่าให้เนาะค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ช่องนี้ช่องจริง
เพราะว่าแต้วมาเห็นมื้อนี้แล้วแต้วดีใจ เพราะว่า เอฟ ซี แต้วหลายหลายอีหลีค่ะ หลายกว่าดราม่าอีกเนาะค่ะ ค่ะ ส่วนตัวเลขของของแต้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ อ่าตาเซตาจันเนาะค่ะ เพิ่นไปให้แต้วเนาะค่ะก่อนสิมานี่เนาะค่ะก่อนสิเดินทางมาเนาะค่ะ เพิ่นให้ศูนย์เก้าสามเนาะค่ะ แล้วก็ห้าสามค่ะ ตัวเลขที่แต้วมัก
ศูนย์เก้าสามแล้วก็ห้าสาม
ค่ะ ตัวเลขที่แต้วมักก็คือเจ็ดห้าเนาะค่ะ ตัวเดียวเนาะค่ะ
อ๋อ ที่เขียนไว้นะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าสิบสามเจ็ดสิบ
เขียนไว้
หยิบ
เวลามอง
ห้า
มาดูก่อน
มาทางนี้ยิ้มเลยเว้ย
ศูนย์เก้าสิบสาม
ยิ้มออกมาสวยเลยสาวแต้ววันนี้ให้หนึ่งกับแปดนะผม
อาจารย์ไปบอกน้องแต้วไปเข้าฝันบอกนะ
อืม หนึ่งกับแปดหนึ่งกับแปด
เพิ่นไปเข้าฝันเพิ่นให้ศูนย์เก้าสามแล้วก็ห้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าสามแล้วก็ห้าสาม
ค่ะแม่นค่ะ ตัวเลขที่แม่นค่ะ ตัวเลขฝัน แล้วก็ตัวเลขที่ที่แต้วเอามาปล่อยเหมือนอีกตัวหนึ่งก็คือห้าเก้าเจ็ดก็คือเลขเป็นเลขอ่าปิงปองเนาะค่ะ
อืม
เป็นหยังน้องแต้วคือได้เอามาปล่อยเหมือนนี้เนาะค่ะเพราะจากเมื่อนั้นจับเนาะค่ะ จับปิงปองปุ๊บเนาะค่ะ แต้วก็เอาไปฝันเลยแต้วก็ฝันว่าแต้วได้กินนั่นกินนี่แล้วก็ฝันว่ามีคนเอาสิ่งเอาของไปให้แต้วก็เลยเอาตัวเลขตัวนี้มาปล่อยนำค่ะ เป็นแค่แนวทางค่ะ อาจ้างบัดที่นี่มื้อนี้เนาะค่ะ มีตัวเลขให้ก็คือศูนย์ห้าสามแล้วก็ห้าสามเลขตาเซตาจันของเฮาไปให้แต้วเนาะค่ะ แล้วก็เลขปิงปองก็คือห้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะ
นี่คือมาของน้องแต้วแล้วนะ
เลขตัวเลขที่แต้วมักก็คือเจ็ดห้า
ที่มา
แล้วก็มื้อนี้แต้วลองมาขออ่าจุดธูปเนาะค่ะก็บ่แตกต่างกับปู่อุดมเฮาเนาะปู่อุดมเฮาเพิ่นได้อ่าศูนย์เก้าแปดบ่แต่แต้วได้เก้าศูนย์เจ็ดบ่ค่ะ
อืมใกล้เคียงกันเนาะ
ตัวเลขก็มีส่ำนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเขียนตามนี่เนาะเขียนตามนี่ถูกต้องบ่น้องแต้วถือถือโชว์จักหน่อยครับอ่ะ
เดี๋ยว
จ้ะ
เดี๋ยว
อ่ะถูกต้องบ่
แต้วโชว์อีกสักรอบ
น้องแต้วเบิ่งก่อนถูกบ่ที่เขียน
ให้ทุกคนเป็นนี่เป็นแนวทางนะครับ
จ้าถูกค่ะ แล้วก็วงกลมให้แล้วเนาะค่ะ
อ๋อวงกลมให้แล้ว
เราโชว์เราก็
แล้วก็บ่ต้องว่าพอวันที่หวยออก ต้องเยอะกว่านี้ห้ามดราม่านะคะห้ามเว้าห้ามว่าเนาะค่ะ เพราะว่าแต้วอาจจะบ่ปล่อยแล้วเนาะค่ะ
อืม
แต้วก็วงกลมให้แล้ว หรือว่าท่านถ้ารอวงกลมอีกรอบนึงก็ถ้ากดพิมพ์คำว่ารอไว้เนาะค่ะ ตัวเลขแต้วอาจจะบ่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเบิ่งว่าแต้วสิวงกลมตัวใดเนาะค่ะอยู่ในนี่อีกรอบนึงเนาะค่ะ
อืมครับ อันนี้เป็นของน้องแต้วนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจับปิงปองนี่จับที่ศาลตา
ค่ะ ศาลศาลเอ่อปู่อุดมพ่อปู่หลวงอุดมค่ะ
โอ้ปู่อุดมอ๋ออันนี้ออกลาวไปแล้ว
ห้าเก้าเจ็ด ออกลาวไปแล้วคือเก้าแปดแปดเก้า
แต่ว่าแต่ว่าเอาเอาไปกลับมาไทยน้ำเนาะ
จ้า
เนาะ
อันนี้ตำลาวตำไทยตำน้อยทุกคนที่ชอบ
อันนี้เอาเอาไปตำไทยได้นะคะเอ้ยตำลาวได้เพราะว่า อา เอฟ ซี จำได้ป่ะค่ะเวลาแต้วมาปล่อยนี่ สิออกตำลาวตลอด
ใช่พี่แต่บอกว่าตำลาวตำลาวเพื่อนบ้านนะครับตำลาวตำไทยเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสก็จัดไปเลย
จ้า เมื่อนั้นแต้วเอามาปล่อยเก้าสามกับเจ็ดสามเนาะค่ะออกลาวเนาะค่ะประเทศเพื่อนบ้านออกเครื่องบนออกเครื่องล่างเนาะค่ะ
ชัดเจนนะทุกคนก็แคปแคปไว้นะครับ
อ่าหันให้กล้องทางนี้ดูหน่อย ทางนู้นเออดูทุกกล้อง
ที่วงกลมนั้นคือที่พี่แต้วชอบนะครับ
ค่ะ
เจ็ดสิบห้านะครับ
ค่ะ
ทุกคนพิมพ์เป็นตัวหนังสือได้เดี๋ยวพยายาม
ตัวเน้นๆก็คือศูนย์เก้าสามเนาะน้อง
ค่ะตัว
ศูนย์
แต้วเนาะ
เน้นๆคือศูนย์เก้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าสาม ตัวเน้นๆ
ศูนย์ศูนย์เก้าสิบ
ครับ
อ่า
สาม ศูนย์
ศูนย์เก้าสามพี่น้องก็ไปตัดน้ำเนาะ
อันนี้ตำลาวหรือตำไทยตำนอยทุกคนก็
ศูนย์เก้าศูนย์สามเก้าสามนะครับถ้าตัด
เราเราลองดูว่าเราชอบชอบตัวไหนก็ไปจัดเลย
อ่ะโอเค
โอเคครับ
ถูกหรือผิดขอให้เป็นแค่แนวทางนะคะ เอฟ ซี อย่าว่ากันเนาะค่ะ
ถูกหรือผิดก็
ค่ะ
ครับเป็นเพียงแนวทาง
พี่แต่ว่าเป็นเราชอบเรา
ทุกอย่าง
นะครับ
ก็จัดครับถ้าเราไม่ชอบเราไม่ต้องจัดนะทุกคน
ผิดถึก
จะชอบเราก็จัดไม่ชอบเราก็ไม่ต้องจัดเนาะค่ะ
ผิดถึกบ่ว่ากันนะครับ มักก็จัง
มักเข้ากับซื้อบ่มักเข้ากับบ่ต้องซื้อ
เอาที่เราสบายใจ
แมนครับ
เนาะค่ะทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง
บอกบอกเลยว่าพี่แต้วครับพอไม่สามารถที่จะระบุตัวเลขได้ว่าได้มาเท่าไหร่ตามมาเท่าไหร่บอกไม่ได้ครับแต่ว่าบอกเลยว่าเต็ม
ค่ะ
บอกง่ายๆชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะน้องแต้วเนาะ
เต็มอัตราศึกครับ เต็มอัตราศึกครับบอกเลยครับ
แมนแมนค่ะ
อ่าอย่าว่ากันผิดถึกจะว่ากัน
ค่ะอย่าว่ากันแล้วก็ แต้วฮู้เนาะค่ะว่าเตตัวเลขที่แต้วปล่อยเนาะค่ะมื้อนี้ไปเนาะค่ะขอย้ำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ โปรดระวังเนาะค่ะอย่าเอาเลขของแต้วนี่เนาะค่ะอ่าตอนนี้แต้วกำลังสิสืบหาอยู่เพราะว่า อ่า เอฟ ซี ของน้องแต้วนี่ไปเบิดเงินนำเขาหลายอีหลี เพิ่นโทรมาเนาะค่ะเป็นเพจปลอมนะคะหรือว่าจะ TikTok เนาะค่ะ
แล้ว
TikTok คำว่าอ่าน้องแต้วเนาะค่ะน้องแต้วเรือโบราณแล้วก็น้องแต้วหลักกิโลเฮี้ยนเนาะค่ะ อ่าเป็นเป็นภาพที่แต้วได้แคปไว้อยู่เนาะค่ะ เพราะว่า
เราระวังระวังตัวไว้ด้วยนะครับระวัง
เฮ็ดให้ เอฟ ซี ของของแต้วเนาะค่ะเข้าใจผิดเนาะค่ะบางคนก็บอกว่าน้องแต้วปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะแต้วบ่ทันได้ปล่อยเด้อค่ะแล้วก็สำหรับท่านที่ว่า น้องแต้วนี่บอกเลขลาวเนาะค่ะแต้วจะบอกตรงๆเนาะค่ะแต้วบ่เคยให้หวยลาว ไม่เคยให้ประอ่าหวยประเทศเพื่อนบ้านแต้วเล่นเป็นตาไทยเนาะค่ะ
อืม แต่เพิ่นสิเอาไปเล่าวก็ได้เนาะ
ค่ะแม่นค่ะแต้วบอกหมายถึงว่าอ่า
บ่ว่ากันอันนั้นแต่บ่ได้ให้ลาวโดยตรง
แม่นค่ะ
เนาะอ่า
แต่แต่บอกหมายถึงว่าอ่าที่ว่าในช่อง TikTok เนาะค่ะ TikTok สิเอาของแต้วนี่ไปไปเฮ็ดเนาะค่ะไปเฮ็ดไปทัวร์เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เป็นภาพตัวนี้เนาะ
อืม
เนี่ยแต้ว
แต้วโชว์หน่อย
โปรไฟล์
ได้ภาพไว้อยู่
แต้วช่วยโชว์หน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวแต้วเปิดเสียงอีก
อันนี้เป็นของปลอมนะทุกคนอย่าเข้าไปนะ
เนี่ยของปลอมเนาะค่ะ TikTok ก็ปลอมเพจก็ปลอมปลอมหมดทุกอย่างนะคะนี่ค่ะเป็นรูปแบบนี้แยกเข้าไปเด้อค่ะ
ไม่ได้มาถ่ายทำน้องแต้วโดยตรงเนาะ
ค่ะแม่นค่ะเขาบ่ได้มาทายโดยตรงเนาะค่ะอย่าหลงกดลิงก์เข้าไปเนาะค่ะ
อ่า
อันนี้น่าจะเป็นพี่มิตรนะครับพี่มิตรพี่มิตรฉาชีพ
แต้วแคปไว้อยู่ ค่ะเป็นเป็นมิจฉาชีพค่ะ เนี่ยค่ะเอาของแต้วไปลงแบบนี้ค่ะ TikTok ค่ะ
อืม
นี่เนาะค่ะ
ได้เลขติดตัวเราไปเลย
ถ้าอ่าสมาชิกท่านหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นโทรมาหาหนูว่ากดลิงก์นี่เข้าไปเพิ่นว่าถ้าได้อยากได้ตัวเลขเนาะค่ะให้เสียเงิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อืม
ต่อต่อหนึ่งคนเข้าไปเนาะค่ะคันอยากได้ตัวเลขเนาะค่ะให้ระวังเด้อค่ะอย่าอย่ากดเข้าไปค่ะ
อย่ากดเข้าไปนะครับ
ต่อต่อนะคะ
เป็น
อ่ะโอเคครับ
แชร์แชร์ค่ะกดแชร์แล้วก็บอกกันต่อๆกันไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่แม่นของแต้วโดยตรงเนาะค่ะ เพราะว่าแต้วบ่แม่นหยังดอกแต้วย้าน เอฟ ซี ของแต้วน่ะไปเสียเงิน
อ่ะโอเคเนาะขอบคุณ
ค่ะเนี่ยค่ะอ่าแคปไว้เด้อ เอฟ ซีเอ้ยอย่าหลง
ครับ
อ่ะ
เข้าไปเด้อค่ะแคปไว้เด้อ
อ่ะขอบคุณน้องแต้วหลายๆ
ตอนนี้เพจปลอมเยอะนะครับ
ค่ะเพจปลอมเยอะ
อ่ะส่วนตัวเลขเนาะ
อ่ะก็สุดท้าย
อ่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องแต้วนะครับเดี๋ยวดูตัวเลขตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะดูตัวเลขน้องแต้ว
ดูตัวเลขก่อน อีกครั้งหนึ่งก็น้องแต้วขอบคุณ เอฟ ซี เนาะ
งวดวันที่หนึ่งตุลาสอง
ค่ะ
อ่ะ
พันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
งวดวันที่หนึ่งตุลานี่เนาะค่ะแต้วก็ขอให้ เอฟ ซี ของแต้วเนาะค่ะ ก็ขอให้ท่านอ่าที่ฮักน้องแต้วหรือว่าที่ติดตามแต้วมาโดยตลอดเนาะค่ะขอให้ท่านน่ะได้มีโชคมีลาภขอให้ท่าน
ก็มีแต่เรา
ได้เอานำตัวเลขของแต้วนี่ไปปลดหนี้ปลดสินขอให้ปาฏิหาริย์พ่อปู่หลวงอุดมหรือว่าอ่าศาลตาจันตาเซ ยายมี่ของเฮาเนาะค่ะ ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นขอให้ ตัวเลขของน้องแต้วนี่แตกสามตัวตรงแล้วก็สองตัวตรง เพราะว่าอย่างแต้วลิโตน เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี ถึกน้ำแต้วแต้วก็ดีใจ แต้วก็บ่ได้หวังหยังเนาะค่ะขอเพียงแต่ว่าแต้วได้ช่วยเหลือ เอฟ ซี สายบุญเนาะค่ะสำหรับ ตัวเลขที่แต้วปล่อยไปมื้อนี้แต้วก็ขอให้เป็นแค่แนวทางถูกหรือผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะงดดราม่าทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญเนาะค่ะ ที่มาคอยเป็นสะพานบุญให้ดอกแต้วบ่ว่าจะเป็นทางไลน์เนาะค่ะหรือว่าจะเป็นอ่า เอฟ ซี โทรมาเนาะค่ะ บ่ว่าจะทางไกลทางไกลหรือว่า ส่วนมากสิเป็น เอฟ ซี แต้วล่ะค่ะทางไลน์เนาะที่เพิ่นร่วมมาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้ ขอบคุณอ่าที่เป็นขนมจีนให้แน่เป็นค่ากองเหย้าเป็นค่าสร้างให้เนาะค่ะแต้วก็บ่มีหยังหลายแต้วก็ อ่าขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณอ่า เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี อ่าของแต้วหรือว่าพ่อปู่หลวงอุดมของเฮางวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี่ขอให้มีเฮอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะขอให้เป็นรอบที่สามค่ะ
สาธุสาธุสาธ
ค่ะขอบคุณค่
อ่าขอบคุณน้อง
ุอ่า
ะ
แต้วหลายขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องแต้วครับสวัสดีคร
อ่าสวัสัดีครับผมสวัสดี
บ